เคยเป็นกันไหมครับ นั่งดู Anime อยู่ดีๆกำลังอินเลย เนื้อเรื่องเนี่ยกำลังเข้มข้น พระเอกกำลังฝึกวิชา หรือตัวร้ายกำลังวางแผนที่จะยึดครองโลก บรรยากาศกำลังตึงเครียดได้ที่ แต่ทันใดนั้นนั่นเอง ตัดภาพมาที่เสียงคลื่นซัดซ่า แสงแดดเจิดจ้า และทุกตัวละครเนี่ยไม่ว่าจะนิสัยเย็นชาแค่ไหน หรือเคร่งขรึมขนาดไหน อยู่ๆก็มายืนเรียงหน้ากระดานกันในชุดว่ายน้ำริมชายหาดกันเฉยเลย มันคือสิ่งที่เรียกว่าตอนไปทะเลหรือ Beach Episode ที่ไม่ใช่บีชเทพมรณะนะอะจุกุย สิ่งลี้ลับระดับตำนานที่ต้องมีอยู่ใน Anime แทบทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแนวรักใสๆ แนวหุ่นยนต์รบกู้จักรวาล หรือแม้แต่แนวสยองขวัญเลือดสาด ก็ยังต้องมีสักตอนนะครับ ที่ตัวละครขอไปพักตีแตงโมกันที่ริมหาด คำถามคือทำไมทำไมต้องเป็นที่ทะเล ทำไมไม่ไปปีนเขาทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิสนีย์ไลท์ไลลี่ตีกอล์ฟยื้ยถ้าทันนี่คุณอายุเยอะแล้วนะครับเอาเป็นว่าทำไมเขาไม่ไปเดินห้างหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นล่ะครับ
ทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิสนีย์ไนท์ไลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือสอง
วันนี้เนี่ยแหละเราจะมาพูดถึงเบื้องหลังของวงการ Anime ญี่ปุ่นกันครับว่าไอตอนที่ใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันมีแผนการร้ายกาจอะไรที่ซ่อนอยู่กันแน่ หรือจริงๆแล้วเนี่ยผู้กำกับแค่อยากจะวาดสาวๆใส่บิกินี่เฉยๆกันแน่นะครับ เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้กันดีกว่า เริ่มกันที่ประเด็นแรกที่หลายคนน่าจะคิดเหมือนกันคือ มันทำมาเพื่อเป็น เซอร์วิสให้คนดูชัดๆ ซึ่งใช่ครับ คุณคิดถูกแล้ว แต่ว่ามันถูกแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเรามองให้ลึกลงไปในเชิงธุรกิจ หรือที่เราเรียกกันเท่ๆว่าเศรษฐศาสตร์สื่อ หรือ media mix ของญี่ปุ่นเนี่ย เจ้าตอนที่ไปทะเลเนี่ยมันคือบ่อเงินบ่อทองของสตูดิโอเลยนะครับ ลองจินตนาการนะครับ สมมุติว่าคุณเป็นบริษัทผลิต figure หรือโมเดลของสะสมอยู่ ถ้าอยู่ๆเขาปั้นโมเดลนางเอกใส่ชุดว่ายน้ำออกมาขายแบบดื้อๆเลยเนี่ย โดยที่ในเรื่องเธอใส่แต่ชุดนักเรียน แฟนคลับบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องเลยนี่หว่า มันดูยัดเยียดไปนะ แต่ถ้า Anime มีตอนไปทะเลโผล่มาปุ๊บเนี่ย ชุดว่ายน้ำชุดนั้นจะกลายเป็น canon หรือเนื้อหาหลักอย่างเป็นทางการทันทีครับ มันคือความชอบธรรมในการผลิตสินค้า ในงาน Wonder Festival งานโมเดลที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น พบว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย เหล่าผู้ผลิตจะแห่กันเปิดตัว figure swimsuit version กันให้ลืมเลย และเชื่อไหมครับว่าลายสินค้านี้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย เพราะมันดูแล มันดูพิเศษ แถมดีไซเนอร์ Anime สมัยนี้เขาก็วางแผนมาแต่ไกลแล้วครับ ออกแบบชุดว่ายน้ำในเมะให้มี detail เยอะๆ สวยๆ เพื่อที่ได้เอาไปปั้นเป็นโมเดลขายต่อได้ง่ายๆ เรียกว่าวางแผนกินรวบตั้งแต่ยังไม่เริ่มฉายเลยทีเดียว ยังไม่หมดเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ อีกเหตุผลที่ตอนไปทะเลสำคัญมากๆเนี่ย คือมันช่วยกระตุ้นยอดขายแผ่น Blu-ray ครับ ยุคนี้ใครเขาก็ดูสตรีมมิ่งกันใช่ไหมล่ะครับ เลยทำให้ยอดขายแผ่นตกเอาตกเอา สตูดิโอก็เลยต้องงัดท่าไม้ตายคมแฝก คือตอนที่ฉายที่ทีวีเนี่ยอาจจะมีศีลธรรมค้ำคอ มีแสงศักดิ์สิทธิ์มาบดบัง หรือมีไอ้น้ำมรณะมาบังจุดสำคัญ แต่พอขายเป็นแผ่น Blu-ray นะครับ แปะป้ายตัวโตๆเลยนะครับว่า Uncensored หรือ Director Cut อยากเห็นเต็มๆแบบไม่มีบอกบังเหรอ ซื้อแผ่นสิครับ หรือบางเรื่องร้ายกว่านั้น ตอนไปทะเลไม่ได้ฉายทีวีครับ แต่แถมมาเป็น โอ วี เอ พร้อมกับมังงะเล่มพิเศษ ใครอยากดูเนี่ยต้องซื้อหนังสือพ่วงแผ่น นี่แหละครับ กลยุทธ์ดูดเงินในคาบของความสดใส ทีนี้เราขยับจากเรื่องเงินเงินทองทองมาดูเรื่องโครงสร้างกันบ้าง เคยสังเกตไหมครับว่าตอนไปทะเลเนี่ยมักจะโผล่มาตอนไหน ไม่ใช่ตอนแรกแน่ๆ และมักจะไม่ใช่ตอนจบ ยกเว้นบางเรื่อง มันมีสูตรที่เรียกว่าจุดพักกลางซีซั่นครับ คือ Anime ญี่ปุ่นปกติหนึ่งซีซั่นจะมีประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ตอนใช่ไหมครับ ตัวเลขของตอนไปทะเลมักจะตกอยู่ที่ตอนที่ เจ็ด หรือ แปด ครับ ราวกับว่าเป็นโปรไก่ทอดวิงแซบ สิบเก้า ชิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกวันพุธมาคั่นกลางสัปดาห์อยู่ล่ำไป เออเขาไม่ได้โฆษณาหรอกครับ ผมแค่นึกถึงแล้วก็หิวช่วงเวลาลงเสียงเท่านั้นเอง เอาละครับ กลับมาว่ากันที่ว่าทำไมต้องเป็นตอนที่ เจ็ด หรือ แปด ทำไมต้องเลขนี้ เอ่อ ลองนึกภาพตามโครงสร้างการเล่าเรื่องนะครับ ช่วงตอนที่ หนึ่งถึงหก เนี่ย มันคือการปูเนื้อเรื่องแนะนำตัวละคร ใส่ปมขัดแย้ง ตัวละครเริ่มเครียด คนดูก็เริ่มลุ้น พอมาถึงจุดกึ่งกลางเรื่อง คนเขียนบทเขารู้ครับว่าคนดูเนี่ยเริ่มเหนื่อย ตัวละครก็ช้ำมาเยอะ เขาเลยต้องใส่ตอนพักหายใจเข้ามาบ้าง มันคือความสงบก่อนพายุจะเข้าครับ คือให้ตัวละครได้มาหัวเราะ ได้มาผ่อนคลาย พัฒนาความสัมพันธ์แบบกุ๊กกิ๊ก ก่อนที่จะเข้าตอนที่ เก้าถึงสิบสอง แบบจัดหนักจัดเต็มดราม่าถล่มทลาย ยกตัวอย่างชัดๆเลยนะครับ อย่างเรื่อง Darling in the Franxx เนี่ย เรื่องนี้ขี่หุ่นรบกันตึงเครียดมาก แต่พอมาตอนที่ เจ็ด เนี่ย กลับไปทะเลซะงั้นน่ะ ไปสำรวจซากเมืองเก่า หรืออย่างอีกเรื่องอย่าง Love chunibyo and Other Delusion หรือคนไทยเราเรียกว่า chunibyo นะครับ ก็จัดตอนทะเลไว้ตอนที่ เจ็ด เหมือนกัน เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พระเอกนางเอกเปิดใจคุยกัน หรือแม้แต่เรื่อง My Hero Academia เนี่ยที่เป็นการ์ตูนต่อสู้ก็ยังมีตอนไปทะเล เพื่อเบรกอารมณ์ก่อนจะไปบู๊กันเลือดสาด แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกเรื่องจะโผล่มาตอนที่ เจ็ด หรือ แปด นะครับ บางเรื่องอาจจะโผล่มาตอนแรกๆเลย อย่างเรื่องแฟนเช่าหำตุงของเรา ก็ไปทะเลโชว์ชุดว่ายน้ำของจิซุรุตั้งแต่ตอนที่ สาม เลย หรือบางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่มีตอนไปทะเลเลยก็มีครับ หรือจะให้สรุปคร่าวๆใน Anime เนี่ย ส่วนมากตอนไปทะเลมักจะโผล่มาช่วงกลางเรื่อง หลังจากที่แนะนำตัวละครอะไรหมดแล้ว ทำนองนั้นครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันบ้าง มีความเชื่อในหมู่แฟนๆครับว่าที่ทำตอนทะเลเนี่ยเพราะสตูดิโองบหมดใช่ไหม แบบว่าขี้เกียจวาดตึก ขี้เกียจวาดฉากเมือง วาดทะเลโล่งๆสบายกว่าเยอะ โอ้โห อันนี้นะครับต้องบอกว่าผิดถนัดเลยครับ ในทางเทคนิคเนี่ยการวาดน้ำเป็นอะไรที่นรกแตกมากสำหรับ animator นะครับ ไม่ว่าจะวาดมือหรือใช้คอมพิวเตอร์ การทำฟองคลื่น การหักเหของแสงในน้ำให้มันดูสมจริงเนี่ย กินแรงและกินงบประมาณมากๆเลย ยิ่งกว่าวาดห้องสี่เหลี่ยมโง่ๆอีกครับ แถมตัวละครพอไปใส่ชุดว่ายน้ำมันซ่อนรูปไม่ได้แล้วนะครับ ปกติใส่ชุดนักเรียน วาดเบี้ยวนิดหน่อยก็มองไม่ค่อยออกเพราะเสื้อผ้าบัง แต่พอเป็นผิวหนังเป็นสัดส่วนอนาโตมีกล้ามเนื้อเนี่ย ถ้าวาดผิดสัดส่วนปุ๊บ คนดูนี่รู้ทันทีเลย งานนี้ทีมอาร์ตต้องแก้กันตาแตกเลยล่ะครับ แต่เดี๋ยวก่อน มันก็มี trick ในการประหยัดงบอยู่เหมือนกันครับ ที่ทำให้คนเข้าใจผิดแบบนั้น คือแทนที่เขาจะให้ตัวละครขยับเยอะๆ วิ่งไปวิ่งมา Anime หลายๆเรื่องเนี่ยใช้วิธีใช้ภาพนิ่ง และแพนกล้องไปมาครับ วาดภาพนิ่งตัวละครใส่ชุดว่ายน้ำสวยๆ แบบระดับโปสเตอร์เลย แล้วค่อยๆเลื่อนกล้องจากเท้าขึ้นไปที่หัวแบบช้าๆนะครับ ใส่เสียงพากย์เข้าไปนิดหน่อย แค่นี้คนดูก็ฟินแล้วครับ ไม่ต้องวาดขยับให้เมื่อยมือ หรือบางเรื่องก็ใช้ฉากท้องฟ้ากับเส้นขอบฟ้าเดิมๆวนซ้ำไปซ้ำมา ประเด็นต่อมาเราจะมาดูกันเรื่องของวัฒนธรรมกันบ้าง ทำไมต้องเป็นทะเลล่ะ ทำไมไม่ไปน้ำตก คือญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวันหยุดราชการวันหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าวันทะเลหรืออุมิโนฮิ ตรงกับวันจันทร์ที่สามของเดือนกรกฎาคม ซึ่งมันเป๊ะมากเลย เพราะมันตรงกับช่วงที่ Anime ซีซั่นฤดูร้อนเริ่มฉายพอดีครับ มันคือการ sync กันระหว่างโลกความเป็นจริงกับโลกการ์ตูนเลย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าหน้าร้อนเนี่ยร้อนตับแลบเลยครับ นักเรียนปิดเทอมภาคฤดูร้อน คนดูนี่เปิดแอร์นอนดูการ์ตูนแบบฉ่ำๆเลย ก็อยากจะเห็นตัวละครไปเที่ยวทะเลเหมือนกัน มันคือบรรยากาศของเซชุน หรือความสดใสของวัยรุ่นครับ ช่วงปิดเทอมหน้าร้อนคือช่วงเวลาแห่งอิสระ การผจญภัยและความรัก ถ้า Anime เรื่องไหนไม่มีอีเวนต์หน้าร้อน มันเหมือนขาดจิตวิญญาณของวัยรุ่นญี่ปุ่นไปเลย แล้วกิจกรรมที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าไปทะเลแล้วไม่ทำสิ่งนี้ ถือว่าผิดเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ครัวคุณต๋อยแล้ว เอ่อ ถือว่าไปไม่ถึงนั่นเองครับ นั่นคือการปิดตาตีแตงโม หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าซูอิคาวาริครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องเอาแตงโมมาวางบนพื้นทรายสกปรกสกปรกและเอาไม้ฟาด คือจริงๆมันเป็นกิจกรรมกระชับมิตรครับ แต่ใน Anime เนี่ยมันถูกมาใช้เป็นเครื่องมือเล่าเรื่องชั้นดีเลย เช่นนางเอกเป็นคนบอกทิศ พระเอกเป็นคนตี แสดงถึงความเชื่อใจ หรือบางเรื่องเนี่ยใช้โชว์เทพ ตัวละครนักดาบเดินมาฟันชุบชับ แตงโมแยกเป็นสองชิ้นสวยงามเลย หรือสายฮาหน่อยก็เดินไปตีหัวเพื่อนแทนแตงโมนั่นเองครับ เรียกว่าเป็นไอเทมสารพัดประโยชน์ทางบทบาทจริงๆ นอกจากแตงโมแล้วก็ต้องจบด้วยดอกไม้ไฟครับ อันนี้เป็นสูตรสำเร็จเลย กลางวันเล่นน้ำ ตกเย็นใส่ชุดยูกะตะไปดูดอกไม้ไฟ และจังหวะนี้แหละครับ จังหวะนรกของคนดู คือจังหวะสารภาพรักนั่นเอง พระเอกกำลังจะพูดว่าฉันชอบเธอนะ แล้วทันใดนั้น ปุ้ง เสียงพูดแตกดังกลบเสียงพระเอก นางเอกถามมาแบบ เอ๊ะ เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ พระเอกก็หน้าแดงแล้วบอกว่าเปล่า ไม่มีอะไร เอ่อ คนดูเนี่ยก็อยากจะปาหมอนใส่เลยครับ มุกนี้เนี่ยเขาใช้กันมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์เลยก็ว่าได้ แต่ก็ยังใช้กันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะ ไอ้จังหวะสารภาพรักแล้วพุดังโป้งเนี่ย เพราะว่ามันยืดเรื่องได้ดีนักแล แล้วใครล่ะเป็นคนที่เริ่มเทรนด์นี้ ถ้าย้อนกลับไปหาต้นตอจริงๆ มันพูดยากครับ แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ชี้ไปที่ยุค แปดสิบ ครับ กับเรื่องอุรุเซยะสึระ หรือลามูซั่วทรงสุดเฮี้ยว ของอาจารย์ลูมิโกะทาคาฮาชิครับ โดยเฉพาะตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ที่ฉายปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ตอนนั้นแหละครับ ที่รวมองค์ประกอบของ Beach Episode ยุคใหม่ไว้ครบเลย ทั้งความวุ่นวาย ชุดว่ายน้ำ และความตลก หลังจากนั้นเนี่ย Anime เรื่องอื่นๆ ก็เริ่มทำตามกันมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ แต่ก็ใช่ว่าทุกเรื่องจะไปทะเลแล้วแฮปปี้นะครับ บางเรื่องก็เอาธีมนี้มาขยี้ซะเละเลย อย่างอีวันกาเลียนไงครับ ฉากที่จบที่ทะเล อืม ใครดูแล้วคงไม่รู้สึกอยากไปเที่ยวทะเลสักเท่าไหร่ ทะเลสีแดงเดือดราวกับความรู้สึกที่สิ้นหวัง เป็นการทำลายภาพจำของทะเลที่สดใสไปอย่างสิ้นเชิงเลย หรืออย่างเรื่องกินทามะเนี่ย อันนี้ตัวพ่อแห่งวงการล้อเลียนเลย ตัวละครในเรื่องบ่นออกมาตรงๆเลยครับว่า เฮ้ย ผู้กำกับ นี่พวกเราต้องมาถ่ายตอนชุดว่ายน้ำเพราะเรตติ้งตกใช่ไหม หรืองบหมดเลยพามาทะเลที่วาดฉาดหลังง่ายๆสินะ คือ break the fourth wall ไปเลย เป็นการรู้ทันและล้อเลียนตัวเองที่ฮามากครับสไตล์กินทามะเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้การที่ Anime ต้องมีตอนไปทะเลแทบทุกเรื่องเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ และไม่ใช่เรื่องลามกจกกระเปดแต่อย่างใด แต่มันคือส่วนผสมที่ลงตัวของทั้งสามอย่างครับ ทั้งเรื่องของการเซอร์วิสคนดูเอ่ย เรื่องโครงสร้างของเมะช่วงกลางซีซั่นเอ่ย และวัฒนธรรมหน้าร้อนของญี่ปุ่นนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยครั้งหน้าที่คุณดู Anime แล้วจู่ๆตัวละครก็ว้าไปที่ทะเลตอนที่เจ็ดหรือแปดเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจไปแล้วนะครับ ให้รับรู้ได้เลยว่านี่คือกลไกของอุตสาหกรรมที่คิดมาแล้วเป็นอย่างดี หรือไม่ทีมงานเขาก็แค่อยากจะวาดสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำกันจริงๆนั่นแหละ อ่าสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ใครมีความทรงจำหน้าร้อนเกี่ยวกับ Anime เรื่องไหนที่งานดีหรือเรื่องราวดีๆจะมาแชร์ให้ผมฟังเนี่ย ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ หรือถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ย ต้องขออนุญาตกดให้ด้วยนะครับ สำหรับอนิเมะในวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในไลฟ์ทุกวันอาทิตย์หลังหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป หรือคอนเทนต์วิดีโอทุกๆวันเสาร์นะครับ บายแจ้